แล้วเราก็วางโต๊ะคราฟนะครับ วางไปแล้วเราก็ค่อยหาของที่เราอยากเล่น แล้วก็คราฟ นอนหลับอีกแล้ว เกือบหลับ ที่มาของคำว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ เดี๋ยวตอนเช้ามาพากย์ต่อนะครับ ไปละ เอาเหล็กมาเผาก่อน แต่เผาผิดเตาครับ ก็เลยต้องเอาออก มาเผาเตาธรรมดาครับ มาเอาถ่านนะ อ๋อ ผมเข้าใจผิด มาเอาถ่าน มาเผาเตานี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปขุดกันต่อเลยนะครับ คือไม่ค่อยมีของ ของมันธรรมดามากอะ ผลักแกะลงไปแต่มันไม่หล่น มีที่ขุดกับอะไรก็ไม่รู้ครับ เอาแค่ที่ขุด เราก็ทำทางลงไปครับ เพราะเดี๋ยวของตกครับ แต่โชคร้ายครับ เจอ creeper ครับ ตอนแรกเจอ creeper <coughs> ครับ ต่อบล็อกไปก่อน เปิดที่ครับ แล้วก็เอาบล็อกมานะครับ เอาบล็อกมา มาต่อครับ ผมไม่ได้เลือกนะครับ ผมวางไปเลย เอาขึ้นมาก่อน ขุดกล่องออกครับ ได้อะไรก็ไม่รู้ครับ ก็น่าจะตกโลกไปครับเมื่อกี้ ขุดต่อครับ ขุดไป อย่าหยุด ขุด อย่าหยุดไป ขุด ขุดไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ขุด <coughs> ขุดกล่องไปกัน ก็ได้แร่ได้อะไรมาเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้เริ่มจะมีเหล็กแล้ว นั่นไง skeleton ออกมาแล้ว ใส่ชุดเกราะครบเซ็ตซะด้วย จาม จามหน้ามันเลย จามหน้ามัน จามหน้ามัน หลบก่อนครับ หลบก่อน จาม จามหน้ามัน เออ นั่นแหละ จาม จามหน้ามันอีก นั่นแหละ สวย ตกโลกไปแล้วนะครับ เราก็ลงมาขุดบล็อกของเราไหม เปิดกล่องครับ เอาของไปเก็บ หาอาหารก่อนครับ หาอาหาร เอาอาหารไม่ลด กินยังไม่ได้ครับ ก็เลยต้องมาขุดบล็อกต่อก่อนครับ เจอหินอีก เอ้ย เจอถ่านอีกแล้ว ขุดไปครับ ขุดไป เจอแพะครับ เจอแพะภูเขา แพะภูเขาออกมาหลายตัวมากเลยครับ นั่นไง skeleton 3ตัวพร้อมกัน นั่น ผมตกโลกครับ พยายามจะเยื้องไปให้โดนน้ำ แต่ก็ไม่โดนครับ ตาย ของหายครับ เปิดมาก็มันยิงกันเองนะครับแต่เราโดน damage ของต้นอันนั้น ต้องซิกแซกหลบก่อนครับซิกแซกหลบ แล้วเราไม่มีบล็อกครับ เราไม่มีบล็อกเราก็ต้องหาทางขึ้นก่อน หาทางขึ้นไม่ให้วัวออก หาทางขึ้นไปมาไปมาก็เลยแบบตัดสินใจทุบบล็อกนะครับ แล้วก็เอาบล็อกมาวางคืนที่เดิม ทำไมไม่ทำรั้วก็ขี้เกียจทำนะครับ เดี๋ยวลงมาหาของก่อนนะครับ เอาหาไม้ครับ หาไม้ เอาไม้ออกมาครับ เอาไม้ <coughs> แล้วก็ใช้โต๊ะครับ ครับของครับ ครับไม้สติ๊กนะครับ ไม้ แท่งไม้ เอาเหล็กออกมาครับ 3 อัน ครับเป็นที่ขุด แล้วก็เดินไปค้ามนะครับ เราก็ครับแค่ที่ขุดกับที่ขุดอย่างเดียวหรอครับ ก็มีเหล็กแค่นี้ แล้วครับมาแล้วครับ เราก็เปิดกล่องหา นั่นไงครับ เจอเหล็กอีกแล้ว เอาไปเผาครับ เอาไปเผา เอาไปปุ๊บ เตาเผาเหล็กที่ได้มาก็คือได้มาจากกล่องนะครับ ไปขุดบล็อกกันต่อเลยครับ ไปขุดบล็อกกันต่อเลยครับ ช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็ได้แค่ขุดอย่างเดียวครับ ก็เจอเหล็กบ่อยขึ้นแล้วนะครับ เจอเหล็กเจอบล็อกวาเลนนะครับ บล็อกวาเลน เดินเข้าไปมันก็มีคลื่นเสียงประหลาดอะไรก็ไม่รู้ออกมาครับ สนุกดี แล้วทุบยากด้วยนะครับ ทุบบล็อกนี้ เพราะเราแบบไม่ค่อยมีอุปกรณ์เนาะ มันก็ขุดยาก ขุดไปเราก็จะ ผมนึกว่ามันจะได้ครับ ผมก็เลยเดินเข้าไปเก็บ แต่สุดท้ายไม่ได้ เจอซอมบี้มาด้วย โอ้แม่งเอ้ย สู้ยากอีกแล้ว นั่นน่ะเมล็ดพันธุ์ร่วงเลย เดินเก็บก่อน ขี้เกียจทำสวนใหม่นะครับ เดี๋ยวทำที่หลัง ต่อบล็อกให้เสร็จก่อนครับ ตอนนี้ ต่อไปครับ ต่อบล็อก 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 หลุยส์ ก็ไม่มีอะไรทำก็หาเปิดกล่องกันครับ เอาไม้ออกมาครับ ครับ เป็นไม้ธรรมดาก่อน แล้วเราก็เปิดตรงนี้ เราเอาเป็นรั้วนะครับ สร้างรั้วมา แต่เราไม่ได้สร้างให้วัวนะครับ เราสร้างให้ตัวเองนะครับ กันซอมบี้ครับ สร้างเพื่อมากันซอมบี้ ไม่ได้สร้างให้วัว ผิดครับ วางผิดต้องลงมาทุบก่อนครับ โอเค วางข้างบนครับ นั่นแหละครับ วางกันซอมบี้ไว้ครับ วางไว้ครับ วางไว้ก่อน อันนี้คือวางผิดแต่ขี้เกียจทุบนะครับ ก็เลยจะแบบ นั่นแหละ อยากขี้เกียจทุบอะ ก็คือขี้เกียจทุบแล้วเราก็ยืนนิ่งคิดก่อนครับว่าจะทำอะไรดี งง ตอนนี้กำลังงงนะครับ ถอยมาครับ อ๋อ วางตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็หาประตูนะครับมาวาง สวยครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วก็ เตรียมทุบบล็อกต่อเลยนะครับ แต่เราไม่ยอมทุบนะครับ ยืนนิ่งก่อนครับ ยืนนิ่งครับ AFK ครับ เหมือนจะแบบให้คืนมันผ่านไปก่อนนะครับ ขุดตรงนี้กลัวมอนมันออกมาครับ ก็เลยไปคราฟท็อต เราไปคราฟท็อตนะครับ แต่ งงว่า มีถ่านไหม ก็เลยจะวนกลับไปคืน แต่ก็ไม่วนนะครับ ก็เปิดกล่องหาดู ไม่เจอนะครับ ไม่เจอ กล่องสุดท้ายก็ยังไม่เจอครับ เอา หาถ่านไม่เจอครับ หาถ่านไม่เจอ ครับ พอทีนี้ก็หาถ่านไปเรื่อยๆ เจอลาวาครับ เพราะตรงนี้มันมีแสงสว่างก็เลยเดินมาแอบครับ ตอนนี้ก็คือแบบอยากได้ท็อตมากเลยครับ แต่หาถ่านไม่เจอครับ เดินไปเรื่อยๆครับ กันซอมบี้เกิด กลัวคัน เจอ นี่นะครับ เคลียร์ของออกมาข้างๆก่อนครับ ใส่เหล็กเข้าไปใหม่ครับ เราก็ใช้เหล็กเผาถ่านเสร็จก่อนนะครับ เราค่อยเอามาคาบท็อตที่หลังนะครับ เจอละ โอเคครับ เก็บมาแล้วครับ แต่เราก็ เผาแร่อันนี้ต่อนะครับ ไม่รู้เผาไปเพื่ออะไรเหมือนกันครับ แล้วเราก็รอครับ รอมันเผาครับ เก็บถ่านมาแล้วครับ ใช้แค่นั้นแหละครับ แล้วเราก็เก็บถ่านมาเพื่อจะไปคราฟท็อตนะครับ โอเค มันยังได้4อันนะครับ ขนาดใช้ไฟอยู่แค่นั้นอ่ะ แล้วก็เก็บมาเลยครับ แล้วเราก็เผลอใส่ถ่านเข้าไปคืนอีกครับ โอ้ อะไรมันจะดวงซวยขนาดนั้น เผลอใส่ถ่านเข้าไปคืน แล้วเราก็เดินมาขุด บล็อกนะครับ ขุดบล็อก ไม่ยอมคราฟท็อตนะครับ แต่ตามจริงก็คือกำลังจะคราฟท็อตนะครับ แต่หาไม่เจอครับ พอหาเจอก็ไม่ยอมคราฟครับ นานตายเลยครับ เราก็เกิดมาในตรงนี้ครับ แล้วเราก็ ซอมบี้มันก็ข้ามมาตามครับ เราก็ต้องแบบหาทางออกให้ได้ครับ แล้วเราก็ตายอีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้เกิดข้างนอกครับ เราก็เดินอ้อมไปเก็บเหล็กเลยครับ เหล็กของเราครับ โอเคครับ อุปกรณ์ อุ๊ย เกือบตก ซอมบี้ มีเหวอยู่ตรงนี้ด้วย เราก็ต้องตัดแล้วก็ลงมาเก็บ ตัวนี้ก็คือแบบ ฆ่าซอมบี้ก่อน ฆ่าซอมบี้ แต่ก็ฆ่าไม่ยอมตายนะครับ หาของอยู่ เพราะของมันหายครับ หาไม่ครบครับ ตกโลกไปด้วย โห โชคร้ายว่ะ ทุบไปครับ นั่นไง ซอมบี้มันผลักคืนได้แล้ว ซอมบี้ตายแล้วนะครับ ไปครับ เข้าไปเก็บของครับ เข้าไปเก็บของแล้วเราก็ถอยออกมาก่อนครับ ปิดประตูครับ ค่อยขุดบล็อก ขุดไป เรื่อยๆ เจอบล็อกวาร์เดนอีกละ ก็ขุดไปก่อน ขุดไป ขุด ขุด ขุดไปเรื่อยๆ บอกแล้วนะครับว่าช่วงวันแรกๆไม่ค่อยมีอะไรนอกจากขุดบล็อกนะครับ เผื่อทำบล็อกตรงนั้นขาดครับ มองหาแบบ เพราะมันมืดนะครับเรา